ซ้อนุชทนไม่ไหว ออกมาโพสต์ถึงลูกสาวทั้งสามแบบนี้ ซ้อนุชทนบ่ไหวเรื่องอีหยัง ออกมาโพสต์เกี่ยวกับลูกสาวทั้งสามแบบใดนั้น ก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีกันอีกรอบ สวัสดีกันอีกครั้งครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทสีเกด ชาแนล ในเวลาตอนนี้ 15 นาฬิกา 27 นาที หรือว่า 3 โมง 27 นาทีครับพี่น้อง แดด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 เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ สวัสดีไปยังแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง สู่คู่สู่คนนะครับเด้อ ขอบคุณที่มาเบิ่ง ขอบคุณที่มาแยงครับ ช่องไทสีเกด ชาแนล คลิปนี้ก็สิมาเว้าฮอดจอดถึงเรื่องราวของซ้อนุช เป็นที่ฮู้กันดีครับ ช่วงหลังๆ นี่ซ้อนุชเพิ่นบ่ค่อยได้มีเวลา มาด้านหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตั้งแต่คลอดน้องยูทูบ ก็บ่ค่อยได้มาทางด้านหลังเวทีพอปานใด เนื่องจากว่าต้องดูแลน้องยูทูบ ดูแลสุขภาพร่างกาย ตั้งแต่พุ้นละ ตั้งแต่น้องยูทูบใกล้จะคลอด ก็บ่ค่อยได้มีเวลาครับ เราต้องเตรียมโต เตรียมโตเนาะ แต่มื้อคืน มื้อคืนเพิ่นได้พากันมาเบิดครอบครัวครับ ทั้งน้องยูทูบ น้องลำเพลิน น้องลำแพน เรื่องราวเหล่านี้ครับ เป็นที่ประทับอกประทับใจ เป็นที่ชื่นชม เป็นที่ยินดีของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ดังนั้นครับ ซ้อนุช หลังจากที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับลูกสาวทั้งสามมื้อคืนนี่ เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์พร้อมกับติดรูปลูกสาวทั้งสามไว้ ออกมาโพสต์ว่าจั่งใดพี่น้อง สามสาวอีหล่าแม่ นั่นคือความรู้สึกของเพิ่นครับ พร้อมกับโพสต์รูปของลูกสาวทั้งสาม ในขณะที่ยืนอยู่บนเวทีที่อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด มื้อคืนนี้ครับพี่น้อง เป็นจั่งใด หลังจากที่ซ้อนุชเพิ่นออกมาโพสต์ หลากหลายช่องครับ แชร์ไป ต่างก็ชื่นชม ต่างก็ยินดี ที่ได้เห็นครับ ลูกสาวทั้งสามได้กลับมายืนบนเวทีอีกครั้ง ดนแล้วนะครับ ที่เฮาบ่ได้เห็นหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งลำเพลินลำแพน ยืนอยู่บนเวที เนื่องจากน้องลำเพลินลำแพนก็ติดภารกิจในด้านการเรียนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องเรียนหนังสือ บ่ค่อยได้มีเวลา อีกอย่างก็ดูแลน้อง นั่นคือน้องยูทูบ ถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่น เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ เป็นครอบครัวที่สร้างความสุขให้กับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเป็นอย่างมาก เริ่มต้นตั้งแต่ลูกสาวใหญ่ หล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง ถือว่าเป็นไอดอลของน้องๆ ลำเพลินลำแพนครับ รวมไปถึงน้องยูทูบ ที่สิได้เจริญรอยตามพี่สาว ก้าวนำก้นพี่สาว ร่วมกันดูแลครับ ดูแลกิจการของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ต่อๆ ไป ด้วยความฮัก ด้วยความแพง มันเป็นภาพที่หลายผู้หลายคนประทับอกประทับใจ เมื่อคืน พี่น้อง ผมว่าหลายคนจะไปโฟกัสน้องลำแพน จั่งใดจั่งว่าไปโฟกัสน้องลำแพน ปกติน้องลำแพน ก่อนหน้านี้ ออกมายามเอื้อยนี่ โชว์นี่ จะเต้นจะดิ้นนำเอื้อย แต่เมื่อคืนนี่ ตกสภาวะจั่งใดครับ ง่วงนอนหรือจั่งใดบุ ก็เลยบ่มีความยิ้มแย้มแจ่มใส หลายคนไปโฟกัสน้องลำแพนครับ เอื้อยทั้งสองเต้น บ่ว่าลำเพลินก็เต้นนำเอื้อย หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งก็ฟ้อน ลำเพลินก็เต้น น้องลำแพนนิ่งเฉย ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งครับ ที่ให้สายตาของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำจับจ้อง จ้องมองว่าน้องลำแพนเนี่ยจะเต้นตอนใด ต่างคนต่างลุ้นครับพี่น้อง นั่นก็คือโมเมนต์ความน่าฮัก ความเป็นตาฮักตาแพงของลูกสาวทั้งสาม ของบอสโจ สอนุช พ่อเอกแม่น้อย ครอบครัวใหญ่ครับ ถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่ เมื่อมารวมโตเข้า มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ผมว่ามีความสุข ที่ได้เห็นภาพบรรยากาศความเป็นครอบครัว ก่อนหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งจะขึ้นทำการแสดงก็ไปหยอกน้องยูทูบ แต่ ณ ขณะนั้นน้องยูทูบหลับ หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่อยากจะจับ อยากจะบาย อยากจะสัมผัสครับน้อง ด้วยหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งก็เป็นคนที่มีจิตใจฮักเด็กน้อย เด็กน้อยฮักอีหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง สังเกตจั่งใดครับ ลำเพลินลำแพนติดหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง มีหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล ลำเพลินดูคลิปหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีที่เข้ามาในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง นั่นคือสิ่งสำคัญครับพี่น้อง ที่เฮ็ดให้หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เป็นที่รักของมหาชน เป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เป็นน้องและเยาวชนคนรุ่นใหม่ ศิลปินคนรุ่นหลัง ซ้อนุชกะบ่ปะบ่ถิ่มบ่ปล่อย เพิ่นกะฮักเพิ่นกะแพงของเพิ่น ไผสิมาเว้าให้หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งบ่ได้ ด้วยความฮักด้วยความแพงของผู้เป็นแม่ครับ รักห่วงๆ ดูแลแบบห่างๆ คลิปนี้ฝากตอนเรื่องราวดีๆ เอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณที่มาเบิ่งมาแยง พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม